ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ครูน้องกับ KruPun ก็จะพาทุกคนไป ยังป่าต้นน้ำนะคะ สายน้ำที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะคะ ลองติดตามชมนะคะ
วันนี้ทริปนี้เรามาแค่2คน ครั้งแรกกางเต็นท์ สาวๆ2คน <laughs> หนุ่มๆไม่ยอมมาด้วยไปคนละทิศละทาง <laughs> ทริปนี้เรามากันแค่2สาว ไม่เคย ไปกันไหนไปไหนกันแค่2คนสาวๆ <laughs> ครั้งนี้ครั้งแรกมานอน ป่ากัน2คน
ค่ะจุดที่เรามากางเต็นท์ก็คือขุนน้ำเย็นนะคะ ก่อนถึง ช่องเย็นนะคะ ในเขตของอุทยานแห่งชาติแม่วงนะคะ ตรงกำแพงเพชรค่ะ ค่ะน้องๆเต็นท์ข้างๆก็มาช่วยเรากางไฟชีตนะคะ คุณเจ้าหน้าที่ก็หาค้อนมาตอกสมอบกให้เรานะคะปกติเราเวลาไปกางเต็นท์ก็จะมีน้องๆผู้ชายมาจัดการให้แต่ครั้งนี้เรามากัน สองคนเองก็เลย เต็นท์ข้างๆก็มีมิตรภาพที่ดีนะคะ ก็มาช่วยเหลือเห็นสองสาวเงื้อๆงะๆนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือมิตรภาพ ชาวเต็นท์ที่เราไปเจอมานะคะ
ทริปนี้ <laughs> เข้าป่าอีกแล้วค่ะ ตอนนี้มากันแค่2คน 2สาวเข้าป่าที่ขุนน้ำเย็น อุทยานแห่งชาติแม่วง นี่เราก็เดินเข้าไปในป่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันมีจุดชมวิวอะไรอีก ไปดู จุดชมวิว เขาเรียกอะไรนะ จุดชมวิวอะไรนะตรงนู้นอะ
ธาราสวรรค์
ธาราสวรรค์
น้ำตกนี่ชื่อน้ำตก เขาก็บอกเอออุตส่าห์
เออ
ฮะ
ดู
ศูนย์มะเร็งอ่ะเขาเปิดในพวกอาหารที่ทำจากใบกัญชา
เรากำลังจะไปเดินป่า โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยาน
มีผัดกะเพราใส่ใบกัญชา
นำไปค่ะ
<laughs> มีอะไรแต่เขาก็พูดบอกว่า
ไปดูน้ำตก
คือ กิน
ธาราสวรรค์
เราจะไปน้ำตกธาราสวรรค์กันนะคะ
นี่แหละเรียกทางครับ
มีให้ค้างแล้วเหรอ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราออกมานะ
เดี๋ยวก็เวลาผมเปิดเมมมันก็จะติด พี่สองคนเลยแหละ
เอาแล้วมาใช้พลังงานอะไรอ่ะ
บอกพี่มาสิ
อะไรนะครับ
ใช้พลังงานอะไรกล้องอันเนี้ย
ก็คือ ใช้ถ่านเอาครับ
อ๋อ
น้ำฟรี
เราเริ่มเดินเข้ามาในป่าแล้วนะคะ
เขาสั่งที่ไหนกันนะที่จะไปสั่งน่ะ
ไปดูน้ำตกธาราสวรรค์
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอามาจาก
จีน
ของ
โดยมีเจ้าหน้าที่นำทาง
พวก ป่าไม้โดยตรงนะครับของพวกที่ว่าเขาเอามาที่ ที่เขาดักจับที่เขา
เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้เป็นวิดีโอ
เหรอ
ไม่ทำราวจับไว้ครับ
อ๋อ <laughs> เราจะเริ่ม เดินลงข้างล่างแล้ว
หลุดหมดแล้วอ่ะ
เพิ่งเดินมาเมื่อกี้เป็นยอดเขาที่ชันมาก เราต้องจับราวมา
จับราว
เขาถ้าถ่ายเป็นคลิป ถ้าเป็น ครูคอมเนี่ยเขาก็ใบมันก็คล้ายๆ
สูงเป็นต้นไม้เลย
กล้วยบ้านเรานะใบกล้วยบ้านเรานะ
โอ้ย สูงมาก
อันนี้กล้วย
สูงมากเลยค่ะ ต้นกล้วย
ต้นไม้อ่ะ
เออ
ต้นกล้วยเนาะ ต้นกล้วยในป่า จะสูงมาก
กล้วยนะครับไม่ใช่ต้นยาง
<laughs> สูงมาก กล้วยเนาะ เราจะเจอแต่กล้วยสูงสูง นี่ ไม่รู้กี่เมตรเนี่ย
รักมวยเหรอ
ประมาณกี่เมตรได้เนี่ย สูงมาก
อ๋อ
ฮะ
เป็น10นะครับ
เป็น10 เมตรเลย
เนาะ
น่าจะเป็น10
ค่ะ
เมตรนะ ก็เป็นน้ำตกเล็กๆแต่ว่ามันมีคุณค่าไง
อืม
ที่จะเป็นเป็นแหล่งต้นน้ำเป็นแหล่งกำเนิดของ
อืม
ที่ว่าลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ครับผม
อืมอืมเนาะมาถึงแหล่งต้นน้ำเลยครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
ว่าย
<laughs>
ป่า
มัน ก็ยังไม่แน่ใจมันเหมือนคล้ายๆต้นกระแบกครับ
เออ เออ ต้นใหญ่มากคงมีอายุแบบ โหกี่
เนาะ
สิบปีเนี่ย
เกิดหรือยังเกิดหรือยังอะไรยังไม่รู้เลย
คนถ่ายไหมถ่ายให้ ใหญ่ดีนะ
เออใหญ่มากค่ะ
นะถ่ายไหม
ใหญ่มากใหญ่มาก แล้วต้นกำเนิด ของ ธารน้ำ อ่า ที่หล่อเลี้ยงชีวิตป่า ผืนแห่งนี้ ต้นน้ำเป็นน้ำใสน้ำตกสวยมากเลยค่ะ
เย็นมากเลย
นะคะน้ำใส เนี่ยน้ำใสมาก น้ำใสมาก
ใสสามารถกินได้เลย
เออสามารถดื่มกินได้เลย
ธรรมชาติสุดๆไม่มีสารพิษอะไรเลยครับ
เออ
สวยมากจ้า
เออ
นี่ใช่ไหม
โอ้น้ำตกสวยมากเลยค่ะ
ดีเหรอ
เป็นต้นกำเนิดให้
น้ำตกธาราสวรรค์นะคะ
น้ำ
ที่ไหนค่ะ มีชั้นไหนอะ มีชั้นไหนเนี่ย
นี่ครับข้างล่างเหมือนกันเราต้องเดินลงไป
นี่คือ
แล้วที่เราเดินป่าเข้ามาชมเป็นต้นกำเนิด แหล่งน้ำในป่าอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ มีเจ้าหน้าที่พามา สุดยอดเลยค่ะเดินทางเข้ามาไม่ไกลเท่าไหร่แต่ต้อง ลัดเลาะเขามา ค่ะ ค่ะน้ำตก น้ำใสไหลเย็น ถ่ายแบบแนวนอนให้ด้วย เป็นต้นกำเนิด
น้ำตกธาราสวรรค์นะคะ
เห็นหรือเปล่าครับที่รถไฟไหม้ที่มอประตูน้อย คือเอารถอุทยานมา
นะ หันหน้ามาหันหน้ามา เออ อันนี้ถ่ายวิดีโอก่อนนะ อ่า
นี่จะไปเดินดูน้ำตกนะคะ
อืม
ไปทางไหนนี่ไปทางหินใช่ไหม
น้ำตกน้ำใสไหลเย็น
น้ำมาเดินที่ไหนเจ๊
น้ำตก เดินป่าเข้ามานะคะ มาชมธรรมชาติ แล้วก็สายน้ำ
เห็นหรือเปล่าครับที่รถไฟไหม้ที่มอกระตือน้อยใช่เด็กแถวนี้ครับ เพราะว่า เด็กมันตกใจที่จริงเราน่าจะถอด
ไหลไปจากที่แห้งใช่ไหม
มันไม่มีการแห้งนะมันตก
มันถึงว่าแต่มันน้อยใช่ไหม
ที่จริงมันน้อยแต่มันก็จะอยู่ระดับนี้ครับ
อันนี้คือน้อยสุด
วิดีโอวิดีโอ เราได้มาถึง ต้นกำเนิดแหล่งน้ำ สุดยอดค่ะ วันวาเลนไทน์กลางป่า
ฮะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์อยู่กลางป่า เขาน้ำตกค่ะ
ตกใจมาก ดูอย่างนี้แล้วมันจะกินได้หรือ
ซูมไป
ได้ครับ
กล้วยป่า มีเครือด้วย
นี่ต้องเข้ามาตรงนี้ครับเนี่ยจะเห็นเครือเลยชัดเลยเนี่ย
อย่างนี้มันเห็นมันแบบ
อ๋อ โอเค ไกลไปหน่อย
ได้ไหม
นั่นน่ะเห็นเครือด้วย
ต้นกล้วยในป่าใหญ่มาก
เขาบอกว่าต้นกล้วยหรือต้นยางนะ
กลับแล้วค่ะ คุ้มค่ามากกับการเดินป่า ชมธรรมชาติต้นไม้ น้ำตก
ภูป่านะคะ อันนี้ก็ดอกอ่อน อันนี้ก็ดอกแก่
<laughs> ที่เราปีนขึ้นมาสูงชัน สูงชันมาก ไปโน่นแล้วค่ะ คุณน้อง คุณน้องสู้สู้
ไหวไหมครับ
สู้สู้
ยังไหวแต่
KruPun สู้สู้
สุดยอดคุ้มค่ากับการ เดินลงไปชมน้ำตก
โอเค
ริ้วเลย
มีทั้งไม้พยุงและก็ราวนะคะ
มีทั้งไม้พยุงทั้งคนอีสานครับ
<laughs>
คือลาว แต่คนอีสานเขาไม่ให้เรียกลาวนะ
ให้เรียกอะไรคะ
เขาให้เรียกคนอีสานครับ
คนอีสานเคยเลยออกกำลังกายวิ่งก็ โอ้ยที่บ้านนะลูกวิ่งก็มีถามคุณ
แล้วทำไมไม่เดินมา
แต่เขา เดี๋ยวถ้าเด็กมัธยมเนี่ย
กลับออกมาแล้วค่ะ ไปเดินดูน้ำตก
เย็นแล้วหอยเลยมา
คือบริเวณช่องเย็น เราก็มาถึงข้างบน เนาะอุทยานแห่งชาติแม่วง ตรงส่วนนี้ก็คือช่องเย็น แล้วก็จะเป็น สุด กำแพงอุทยานแห่งชาติแม่วง ลมเย็นๆที่ช่องเย็น อันนี้คือโมกุโจน้อย จุดชมวิว ของอุทยานแห่งชาติแม่วง กันสองสาวเนาะ